สวัสดีครับ สวัสดีคณะผู้บริหารจากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะครับ แล้วก็สวัสดีทาง สมาคมนะครับธุรกิจถ่ายภาพแห่งประเทศไทย นะครับ แล้วก็รวมถึงคณะผู้บริหารจากแบรนด์สินค้าต่างๆนะครับ ทั้ง เค โอ แอล Influencer แล้วก็ผู้สื่อข่าวทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมเป็นเกียรติมากในการต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่งาน Big Camera Big Pro Days นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของเรานะครับ ในปีนี้เองเนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ครั้งที่ สิบเก้า นั้นย่อมพิสูจน์ว่า ทั้งผู้บริหารของแบรนด์แต่ละแบรนด์นะครับ เชื่อใจ นะครับ แล้วก็เล็งเห็นถึงการจัดงานของเรา รวมถึงลูกค้าทุกๆท่านที่ทำให้เราสามารถจัดใน สิบแปด ครั้งที่ผ่านมาได้นะครับ และในปีนี้เองนะครับ เราจัดงานในคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า Hybrid Creator นะครับ ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนะครับ การทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้ยึดเกี่ยวกับการถ่ายภาพ นิ่งหรือภาพวิดีโออีกต่อไปนะครับ ไม่ได้แยกกันชัดเจนนะครับ เส้นบางๆตรงกลางเนี่ยมันถูกทำลายไปนะครับ อย่างชัดเจนละนะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าคนทำ Creator เนี่ย Content Creator เนี่ยเป็นหนึ่งใน Storyteller นะครับ ในการที่จะเล่าเรื่อง story ของเขาในรูปแบบที่เป็นตัวตนของเขาโดยใช้อุปกรณ์ที่ตอบสนองที่จะสามารถสื่อสาร ความคิดคอนเทนต์ของเขาได้อย่างชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นในงานครั้งนี้ หก วันเต็มเนี่ยเราจะได้พบกับสินค้าใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ รวมถึงการเปิดตัวสินค้าใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ในหลายๆรุ่นสินค้านะครับ แล้วก็ที่แน่นอนโปรโมชั่นที่เราจัดเต็มทุกๆปีนะครับ รวมถึงที่พลาดไม่ได้ก็คือกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ การให้ความรู้จากอินฟลูเอนเซอร์มืออาชีพ ช่างภาพมืออาชีพนะครับ ที่จะเปิดมุมมองเราในทุกๆคนที่ทุกวันนี้ล้วนอยากจะมีมุมมองใหม่ๆในการนำเสนอเรื่องราวของตัวเอง นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็จะได้ enjoy นะครับกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกับทาง ผู้บริหารจากทางเซ็นทรัลพัฒนานะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาในทุกๆครั้งจนถึงวันนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงผู้บริหารจากแบรนด์ในในทุกๆแบรนด์ที่ร่วมกัน
ทุกเส้นทางที่เดินทุกความฝัน แม้วันนี้ไม่เหมือนอย่างวันนั้น แต่ความห่วงใยจากเธอชัดเจนอยู่ทุกครั้ง ฉันอาจจะดีไม่เท่าคนอื่นมั้งแต่ก็ไม่คิดไม่คิดจะกลับหลังเพราะสิ่งที่ต้องผ่าน มากมายเหลือ สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เสียงดังขนาดนี้เลย สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ และตอนนี้มิวก็ยืนอยู่ข้างๆคุณกลัฟแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ได้มีโอกาสมาร่วมงานแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจมากๆเอาจริงๆปกติผมไม่เคยมาร่วมงานอะไรแบบนี้แล้วนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจมากๆที่ให้เกียรติเชิญผมมาในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงคะ ได้พบกับแฟนคลับเยอะขนาดนี้ ทุกชั้นทุกฟลอร์เลยทีเดียว มาเพื่อดูคุณกลัฟอย่างเดียวเลย
แต่จริงๆผมคิดว่าเขาจะไปทำงานกันนะตอนแรก
อ๋อ <laughs> ไปไหมคะ
ใช่ ถ้า
ไปทำงานกันไหมคะ ไม่ไปแล้ว
อะ ถ้างี้แสดงว่าโดดงานกันมานะ
เออโดดงานกันมาเลยใช่ไหมคะอ่าโห แต่ละคนสุดยอดมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยละกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ได้เลยครับ
อย่างที่ทุกท่านนะคะได้รู้ว่าในงานนี้นะคะเป็นงานมหกรรมงานกล้องที่ใหญ่ที่สุดเลย เราก็เลยได้คุณกลัฟมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในที่เป็นผู้ชื่นชอบในการทำคอนเทนต์การถ่ายภาพนะคะ
ยินดีครับยินดีมากครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ช่วยเล่าช่วยแชร์สักนิดหนึ่งนะคะว่าการถ่ายภาพหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆผมเป็นคนที่ติดชอบถ่ายภาพวิวต่างๆครับผมพวกภาพ landscape ต่างๆหรือว่าภาพท้องฟ้าอะไรเงี้ยผมจะถ่ายเก็บเอาไว้เยอะมากเลยครับยิ่งถ้าเกิดเจอวิวสวยๆหรือว่าเวลาที่ผมมีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศเงี้ยผมก็จะได้ไปเจอที่ใหม่ๆที่แบบสวยๆอะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อภาพวิว ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า นี่ก็คือไลฟ์สไตล์ของการถ่ายภาพของเราเนาะแล้วก็ในวันนี้นะคะ
มากๆครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
อยากจะให้ช่วยพูดถึงอีกนิดนึงนะคะว่าการถ่ายภาพการทำคอนเทนต์เนี่ย นอกจากภาพวิวต่างๆแล้วเวลาสถานที่ที่เราสวยๆที่ได้ไปเนี่ย ในวันนี้มีคอนเทนต์อื่นๆอีกไหมคะ เพราะว่าวันนี้เหล่า content creator เยอะมากๆเลยเอ
โอ้โห
อมีคอนเทนต์อื่นๆที่เราชอบ
อ่าเอาจริงๆไม่ค่อยละกัน <laughs> ใช่ปกติผมจะชอบถ่ายรูปวิวถ่ายพวกอะไรถ้าเกิด
ชอบถ่ายไหมคะ ไม่ค่อยใช่ไหมคะ อ่า
สายคอนเทนต์จ๋าๆผมอาจจะไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ต้องมีคนช่วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายภาพวิว
ใช่ใช่ใช่
เก็บภาพแห่งความประทับใจสวยๆเนาะ
ใช่พี่ๆแฟนคลับก็จะเห็นแบบในไอจีผมค่อนข้างเยอะผมก็ชอบถ่ายเสร็จก็เก็บไว้หลายๆหลายๆรูปแล้วก็ค่อยปล่อยทีเดียวเป็นเซตในไอจีให้ทุกคนได้ดู
อ่า ค่ะ แล้วในอนาคตคิดว่ามี plan ที่เราจะได้เห็น content creator คนใหม่อย่างคุณกลัฟไหมคะ ในการถ่ายภาพคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเองเป็นประมาณว่าเป็น vlog ของตัวเองประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่แน่เอ้ยแต่แต่แต่ผมเคย
มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะคุณกลัฟ
เคยทำ
มีมีใครอยากเห็นไหมคะ มีใครอยากเห็นไหมคะอ๋อเบาจังเลย
<laughs>
มีใครอยากเห็นคุณกลัฟทำ vlog อะไรประมาณนี้ไหมคะ ดังอีก ขอดังอีกค่ะ มีไหมคะ โอ้โห ต้องต้องจัดสักหน่อยแล้วนะคะ
เอาเอาจริง ๆ เคยลองครับผมเคยลองตอนนั้นเราไปได้มีโอกาสได้ไป
เนี่ย ค่ะ
fashion week ที่มิลานครับผม
อืม
เราก็
ค่ะ
พยายามถ่าย vlog เก็บ vlog อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปลงใน
เก็บไว้ค่ะ
TikTok อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละทุกก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะแบบทุลักทุเลนิดนึง
อืม ค่ะ ก็จะเลยกลับมาเป็นภาพวิว ภาพบรรยากาศสวยๆแทน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห นะคะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเอาละค่ะ อยากจะให้คุณกลัฟนะคะ พูดเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ รวมไปถึงเชิญชวนคนไหนที่ยังไม่ได้มามาร่วมงาน Big Camera Big Pro Day กับเราหน่อยค่ะ
โอเค ได้ครับผมก็ฝากถึงทุกๆคนแล้วกันครับผมที่ชื่นชอบในการทำคอนเทนต์เอ้ยคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมก็สามารถมาเอ่อมาเยี่ยมชมมาดูเอ่อกล้องอะไรต่างๆ
อืมค่ะ
ได้นะครับผมที่งาน Big Camera Big Pro Days ที่นี่นะครับผมก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ค่ะ
หนึ่ง กันยายนเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ก็สามารถแวะมาดูกันได้ครับโปรดีมากๆครับผมฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับคุณกลัฟของเราด้วยค่ะ และเดี๋ยวยังไงช่วงนี้ให้คุณกลัฟไปพักกันก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ
และที่สำคัญ Camera Big Pro Day ครั้งที่ สิบเก้า Hybrid Creators ก้าวใหม่ที่ผสมผสานความสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างลงตัวค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะเราจะอ่าในช่วงเวลานี้นะคะเราจะทำการเปิดงานไปพร้อมๆกันค่ะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ กับงานมหกรรมกล้องดิจิทัลยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ สิบเก้า ค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ สามารถเก็บภาพแห่งความประทับใจกับพิธีเปิดของเราได้เลยค่ะ และต่อ